ตำนานนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กับหญิงสาวอายุเพียง สิบหก ปี ที่ชื่อว่า อันเนริส มิเชล เด็กสาววัยใสที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็มตัว เธอเติบโตขึ้นมาในรัฐบาวาเรีย ในแถบตะวันตกของประเทศเยอรมนีในคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยเธอนั้นนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก เธอเข้าร่วมพิธีมิสซาสัปดาห์ละสองครั้ง เมื่ออันเนริสอายุได้ สิบหก ปี จู่ๆเธอก็สลบไปที่โรงเรียน และก็เริ่มเดินไปมาด้วยความงุนงง แม้ว่าอันเนริสจะจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้เลย แต่เพื่อนและครอบครัวของเธอบอกว่าเธออยู่ในอาการมึนงง แต่แล้วเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเธอ เพราะอยู่ดีๆ เธอก็มีอาการตัวสั่นอย่างรุนแรง คล้ายกับอาการชักเป็นบางครั้ง พ่อกับแม่ของเธอจึงรีบพาไปหาหมอ และพบว่าเธอเป็นโรคลมบ้าหมู เธอจึงทำการรักษาตัวอยู่ห้าปี แต่อาการนั้นมันก็ไม่ดีขึ้นเลย และเธอยังมองเห็นสิ่งลี้ลับเช่น ภูต ผี ปีศาจ จนทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอนั้นโดนผีสิง จนครอบครัวของเธอต้องรีบพาไปหาบาทหลวงและหมอผี แต่อาการกลับรุนแรงขึ้น ถึงขั้นทำร้ายตัวเองและคนในครอบครัว ไม่ยอมกินอาหาร แต่ไปไล่จับแมลงวัน นก ซากสัตว์ต่างๆ และน้ำปัสสาวะของตัวเองนำมาทาน ซึ่งหมอผีหรือบาทหลวงก็ไม่มีใครสามารถช่วยอเนลิสได้ จนระยะเวลา แปด เดือน เธอได้เข้าพิธีกรรมไล่ผีไปมากกว่า หกสิบเจ็ด ครั้ง และมีปีศาจเข้าสิงในร่างของเธอทั้งหมด หก ตน คาดว่าเป็นลูซิเฟอร์ คาอิน ยูดาส อิสคาริโอส อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เนโร และเฟชมัน จนในที่สุดร่างกายของเธอก็ทนรับต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว เพราะว่าร่างกายของเธอบอบช้ำมาก และเธอก็เสียชีวิตไว้ใน ยี่สิบสี่ ปี และทิ้งประโยคสุดท้ายที่แสนเศร้ากับคุณแม่ไว้ว่า แม่ หนูกลัว ตำนานของอเนริสได้ถูกเล่าต่อๆกันมา จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ The Exorcist ซึ่งทุกคนสามารถรับชมหนังเรื่องนี้ได้ แต่บอกได้คำเดียวว่าทั้งหลอนและหดหู่กับชีวิตของเด็กสาวคนนี้มาก